อุ้ยหน้าน้องคนนี้คุ้นๆอ่ะอุ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง
อ๋อเปิดประตูไม่ได้
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เพิ่มขึ้นยัง
เพิ่มขึ้นอะไร
ก็คืนนี้ไงน้องเพิ่มขึ้นหรือยังฮะ
อืม
เอาเอาเป็นไรอ่ะ
พอดีหนูไม่เพิ่มขึ้นหรอกค่ะหนูเข้าใจเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหมจ่ายมสามสามหรือเราชนะก็ได้นะคะพี่ขัง
เออเอา เออ อุ้ยดีอ่ะน้อง โอ้แจ๋วเลยงั้นขึ้นมาเลยมา
อืมแจ๋วเปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ
อื
แต่แต่แต่ครั้งนี้พี่ขอผ่อนได้ไหมอ่ะ
ม ผ่อนอะไรคะ
เพราะ ก็เราชนะพี่หมดแล้ว พี่ใช้คนอื่นหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะ
มึงใช้กับคนอื่นหมด
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห ให้เอาเราชนะไปซื้อของกับข้าววันละถุงวันละถุงแต่มึงก็ไปใช้กับคนอื่นได้นะมันใช่ไหมเคียวมึงหัดคิดหัดคิดหน่อยนี่แหละกูไม่อยากให้มึงเอาเงินไปใช้ติดตัวติดสักบาทเนี่ยมึงได้วันละแปดสิบใช่ไหมต่อไปมึงจะไม่ได้สักบาทสักสตางค์เลยกูพูดตรงๆคิวมึงไม่ต้องมาไล่กูมึงจะไม่ได้เลยต่อไปมึงจะได้วันละสองบาทสามบาทเลยทีเนี้ยมึงนะมึงกูจะไม่ให้มึงเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วพวกมึงเนี่ยมึงไปใช้กับแบบนี้แหละ
น้องน้องเป็นอะไร เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องออกไปก่อนแป๊บนึง น้องออกไปก่อน <laughs> น้องออกไปก่อนน้อง ออกไปก่อน